วันนี้โครงการ กรีนโฮมเฟสเจ็ด พามาอัปเดตสถานการณ์การถมดินล่าสุดที่คาดการณ์ว่าถมไปสูงสุดประมาณ หนึ่งเมตรครึ่งนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วม และถมเรียบร้อยแล้วเราจะมีที่ดินแปลงนี้สูงกว่าถนนประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร เดี๋ยวไปชมกันจ้ะ
ตรงนี้คือระดับที่เราถมเพิ่มนะคะ จะสูงกว่าถนนประมาณ ห้าสิบ เซน แล้วก็สูงกว่าเพื่อนด้านข้างประมาณเกือบ หนึ่ง เมตร ถ้าเห็นไม้ด้านไม้จุดเดิมก็คือด้านล่างนะคะ แล้วก็ไม้จุดใหม่คือสีแดงตรงนั้น เดี๋ยวซูมเข้าไปก็คือระดับที่เราแจ้งคนถมจะอยู่ที่ระดับทาสีแดงนะคะ ถ้ากดลงต่ำหน่อยก็คือตอนนี้เนี่ยที่เขาถมไว้เนี่ยยังไม่ได้ระดับนะคะ เดี๋ยวจะต้องถมเพิ่มกันอีกนิดนึง ใครที่อยู่แปลงนี้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของน้ำท่วมเช่นเดิม เพราะว่าเราสูงกว่าถนนด้านหน้าแน่นอน อันนี้คือถนนด้านหน้าตรงที่รถจอดอยู่นะคะ ตรงนั้นจะเป็นถนนปูน ถนนสาธารณะกว้าง หก เมตร เดี๋ยวเราไปดูกัน เรายืนอยู่ท้ายหมุดที่แปลงนี้นะคะ มองขึ้นไปจะเห็นเลยว่าถมสูงมากนะ จากระดับดินเดิมนะคะ ตรงนั้นเป็นเนินเลยนะ ที่ถมขึ้นไปประมาณเมตรกว่าๆนะคะ ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็แนวสุดที่ด้านหลังจะอยู่หมุดตรงนู้นนะคะ จะเห็นถุงพลาสติกขาวๆ อ่า แนวนั้น เดี๋ยวเราจะถมเพิ่มให้เต็มนะคะ แล้วก็ถมเท่ากันเลยทั้งแนวตรงนี้นะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูว่าความสูงที่ระดับเดิมคือดินนี้ อ่า กับดินบนสูงขึ้นเยอะไหม ไปวิ่งดู ใครกลัวน้ำท่วมมา หูยขึ้นไม่ไหว อ่า โอเคค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ความสูง ก็อันนี้ยังไม่ครบนะ ยังถมไม่ครบนะ เพราะว่าจากที่เมื่อกี้ให้ดูธงแดงนะคะ เราจะต้องถมเพิ่มอีกประมาณหนึ่ง แล้วก็ดินที่ถมจะเป็นดินสภาพนี้นะคะ เป็นหินผุค่อนข้างแน่นนะนะถ้าดูนะ จะเป็นหินผุแห้งๆ ค่อนข้างได้คุณภาพนะคะ เจ้านี้ใช้กันมานานแรม ยี่สิบ ปี อ่ะ แนวนั้นนะคะ จะเป็นแนวดิ่งที่เขาขีดไว้กลางที่ดินว่าต้องให้รถถมหรือรถปรับดิน ปรับให้ได้ตามระดับที่ยิงระดับกันไว้นะจ๊ะ อ่า ประมาณนี้ที่ผูกไว้ อ่ะ อย่างนี้นะคะ ระดับ เดี๋ยวจะต้องถมให้เท่ากันทั้งแนวอย่างนี้เลย ไปดูด้านข้างกันบ้างที่เขาฉีด ขีดสีแดงไว้นะคะ ก็คือจะตรงนั้น ก็จะมีขีดสีแดงไว้เหมือนกัน คืออันนี้เป็นการยิงระดับจากเครื่อง ไม่ใช่แบบวัดระดับน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นยิงระดับจากเครื่องวัดระดับเลยนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นแนวด้านข้างของที่ดินก็คือตรงจอมปลวกนี้จะมีหมุดอยู่ อันนี้ที่ที่ดินเขาชี้จุดไว้นะคะ หมุดจะอยู่ในนี้ ทีนี้ระดับที่เขาขีดไว้ก็คือประมาณนี้นะคะอ่าดินเราต้องสูงกว่านี้อีกประมาณยี่สิบเซนนะตอนนี้เขาถมเป็นรอบแรกเดี๋ยวจะมาเพิ่มระดับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า เสาขีดแดงนี้จะเท่าดินเราไหมอ่าเดี๋ยวรอบหน้าแอดมินมาอัปเดตอีกทีนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you.